สวัสดีครับ สบายดีครับพี่น้อง มามา มื้อนี้ลาบผ้าขี้ริ้วพี่น้อง เอา ลาบผ้าขี้ริ้วแซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้อง ลาบผ้าขี้ริ้ว มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ บ่ว่าจะอยู่ทางใกล้ทางไกล บ่ว่าจะอยู่ประเทศใด จังหวัดใดพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำบ่าวบอยเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ลืมลูกโดด ม่วนใช่ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ลาบผ้าขี้ริ้ว คำใหญ่ๆ เด้อ หอมข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ เลย สะระแหน่ ผักกันกำล่ะพี่น้อง เอิ้นบ่คือกัน บ้านบ่าวบอยเอิ้นผักกันกำ ครับ มันละน้อย เผ็ด ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ คอมเมนต์ทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เผ็ด ฮ้อน โหดใส่เลยพี่น้อง เบิ่งเหงื่อพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน เป็นไง ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยเด้อ